สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายทำกันนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ที่แห่งนี้เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่มีสัตว์ใหญ่อยู่นะครับ ซึ่งถามว่าผมจะมาตกสัตว์ใหญ่ที่นี่ไหม เขาคงไม่อนุญาตผมตกแน่นอนนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่ผมมีคงจะ ไม่ได้ถึงขนาดมาเล่นงานอะไร สัตว์ใหญ่ที่นี่นะครับ เพราะที่นี่คือ บ่อ บึงปลาบึกนะครับ ครับแล้วส่วน ผมก็มาที่บ่อบึงปลาบึกแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ เขาก็จะแบ่งโซนนะครับ มีทั้งโซนปลาบึกแล้วก็โซนปลาเกล็ดนะครับ ซึ่งเราก็จะเข้ามาที่โซนปลาเกล็ดของที่นี่กันนะครับ เพื่อตามหา อะไรก็แล้วแต่ สัตว์ประหลาดอาบลาบลาบลา นะครับ ซึ่งเราคิดว่าคาดว่าน่าจะโดนตัว ง่ายหน่อยมั้งนะครับ เพราะแล้วผมก็ไม่เคยมาก็เลยยังไม่รู้ครับ ต้องลองงัดดีกว่า แล้วสำหรับการตกในวันนี้ผมก็จะมีเหยื่อสูตรพิเศษของผมนะครับ ซึ่งเป็นเหยื่อสูตรประหยัดนะครับ นั่นก็คือ เหยื่อขอนะครับ ก็คือเราจะไม่ซื้อ ไม่เอาอะไรมาเองครับ ขอก็ใช้ครับ เป็นสูตรประหยัดที่สุดเท่าที่ผมเคยคิดได้นะเวลานี้ นะครับ ไม่ต้องนวดเองเสียเวลาคิดค้น ขอยืมข้างๆตก
ทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> <laughs> นี่นะครับ เราได้เหยื่อนะครับ ซึ่งเห็นจากด้านหลังก็คงจะพอจะเดาได้นะครับ เขาคือผู้มี วัยวุฒิคนหนึ่งนะครับ หรือแก่นะครับไม่ใช่สูงอายุ <laughs> นะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่ยุ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ยุ่งอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราสองคนไปที่ไหนครับ พรบรรลัยเกิดที่นั่นทุกที่นะ
เรียกมาเจอดีกว่าครับ
<laughs>
วันนี้เราก็อย่างที่บอกครับ เราพา คัน Power Color แล้วก็ อะไรนะคันซึบะ พามาทัศนศึกษานิดนึง กับบึงบึกเสนา
ครับ ตอนนี้เราแอบอิจฉาพี่เขาเล็กน้อยนะครับ เพราะเขายังมีไอเทมที่เรา ไม่มีแล้วนะครับ อยู่ในมือครับ เขายังครอบครองอยู่คนเดียวนะครับ วันนี้เราจะอวยพร
จะอวยหรือจะเอาไปใช้
<laughs> เราจะอวยพรให้เขาประสบ พบเจอกับตัวใหญ่ๆ
ที่เป็นสิริมงคลกันจริง
<laughs> อย่างที่เขาต้องการนะครับ โอเคครับ เรา งัดกันเลยดีกว่า พูดเยอะไม่เจ็บคอหรอก แต่ว่าอาจจะเบื่อกันครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วที่เราทำคลิปนะครับ พาซึบะไปเที่ยวตวัดเบ็ดนะครับ วันนี้เราก็พาซึบะเพื่อนรักของเรา18นะครับ มาเที่ยว
เอาเหรอ
บึงปลาบึกอีกแล้วนะครับ
อย่าสนใจคนข้างหลังนะครับคนข้างหลังมันคุยอะไรอย่าไปสนใจมัน
ก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่า เราจะพาเพื่อนเรามาเที่ยวได้ถึงขนาดไหน เพื่อนเราจะยังอยากกลับบ้านกับเราอยู่ไหม <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป
ครับที่ผมชอบเรียกว่าตะเพียนดำ เฮ้ยโอ้โหพี่เอิร์ธ ขาดเหรอ
ขาดครับ
มึงใช้สายเล็กไปก็บอกแล้วมึงเอา27มาเล่นเลย27ในกระเป๋า
อุ้ย27มันก็บินไอ้นี่สิไม่เอามันดูไม่ตื่นเต้น
พี่เอิร์ธครับ ข้างๆ เรามาดูครับว่าวันนี้เราจะได้ตะเพียนดำที่เรามุ่งหวังไหม สไตล์หลุยโนเซฟ ขอเชิญคุณวรวุฒิเจ้าของคัน Power Color มาเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ว่าคุณจะต้องซื้อคันใหม่มาอีกแล้ว
ขึ้น
ว่าคุณจะต้องซื้อคันใหม่มาอีกแล้วจัดเท่มาเลยหนีเหรอหนีกูเหรอ
และอีสกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูเหรอ หนีกูเหรอมึงคิดว่าเจ๋งเหรอ
อุ้ย เอ้าอุ้ย
คิดว่าเจ๋งเหรอไอ้สัตว์
คิดว่าเจ๋งเหรอ อุ้ยอุ้ยมีก๊อฟ
คิดว่าเจ๋งเหรอ
เอาสิใครเก็บใครไปจะ
อ๋อ คิดว่าเจ๋งเหรอ แค่ยี่สกคิดว่าเจ๋งเหรอ
แค่ยี่สกคิดว่าเจ๋งเหรอ
แค่ยี่สกคิดว่าเจ๋งเหรอไซส์ 3-4 โลอย่ามาเจ๋งกับพี่น้อง
นี่นะครับ เราพาเพื่อนรัก นี่คู่เลยป่ะเนี่ย นี่นะครับเราก็อยู่กันคู่นะครับ
โอ้ย เละเทะแล้ว
ใช่ครับ
ไอ้เอิร์ธถัดทุ่นหักนี้ปะเนี่ย
แต่เอาทุ่นออกก่อนดิพี่ แต่ทุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าหักไปก็ได้พี่เราทำเองได้เองเยอะนี่ นี่เขาเรียกว่าตกคู่นะครับตกคู่
มาแบบแพ็ค
อีสกไซนี้ไม่คารนามือ
คือมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคันโอเวอร์คัลเลอร์ ยี่สกไซส์นี้ครับ ไซส์ 3-4 ประมาณไซส์ 3ไซส์ 3
พี่เอาที่ปลดมาป่ะพี่
ใครบอกว่าทูหนักอีกแล้ว โอ้โหมาเห็นตอนมันโดดสิครับ
นี่นะครับ รักบ๊ายบาย นำมาเล่นกันใหม่นะ วิ
มาเล่นกันใหม่ อันนี้คือ มันยังไม่ใช่คอนเทนต์เราครับ รู้จักลองให้เขาเสาะหามาให้ซื้อหามาแล้วเราก็ซื้อจากเขาได้นะครับ
มีโศกอีกแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวโดนแล้วครับอียะ ตกเย็น
นี่
ตกปลาสังกวาส
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไง
คือดูแม่งตก อันนี้เป็นยี่สกครับ ไซส์ 2-3 ขีด
เหรอครับ
ยกขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้มันไซส์ 2-3 ขีด คือมีนักตกปลาหลายท่านเคยสอบถามเคยคุยด้วยก็เขาบอกว่า
โอ้โอ้
ตกปลา ยังไงแบบไหนเร็วหรือช้ายังไงในการเก็บปลานะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า เรื่องการเก็บปลาเร็วหรือช้าเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคส่วนตัว
สไตล์
นะครับ ปลาเนี่ยถ้าเราดึง
โอ้ตัวที่สองแล้ว
ปลาขึ้นมาให้เหนือน้ำเร็วนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ตกมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ เราก็พาเพื่อนเรานะครับ18ของเรานะครับมาเที่ยวที่บ่อบึงปลาบึกก็ตอนนี้เจอแต่ยี่สก ไซส์3ถึงไซส์4ประมาณไซส์3ไซส์4เนี่ยครับก็ถือว่าอย่างที่เห็นในภาพอะครับก็ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชม
คิดว่ามันเป็นปลา
<laughs> ครับเราก็ขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้ ความใฝ่ฝันเราเริ่มใหญ่โตขึ้นแล้วใจมันพองโตฮึกเหิม ฮึกเหิมแล้วนะครับ มาเล่นกับซึบะน้อยของเราหน่อย เพื่อเรารออยู่
ว่าเขาอยู่ในน้ำข้างล่างซึ่งเป็นระดับลึกเนี่ย ครีบต่างๆเขา ก็จะเป็น
โอ้โหช็อตโดดช็อตโดดช็อตโดด โอ้โหช็อตโดด ช็อตโดด
จะหนีพี่ไปไหนแล้วน้อง จะหนีพี่ไปไหนแล้วครับ
ไม่เข้า เออเกี่ยว ไม่เข้าเลยพี่ ให้แม่นมาแม่นรูหน่อยพี่
ต้องว่าคนช้อนครับ ต้องบอกคนช้อนให้นั่นเลย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมีโอกาสได้เจอกับพี่ตี๋จุบุนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเรียนรู้เรื่องการทำงาน เกี่ยวกับ Channel ตกปลานะครับก็เลยมาขอความรู้พี่ตีวันนี้ผมก็เลยได้มาเป็นตากล้องจำเป็นให้กับพี่ตีด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ดูว่าพี่เขาจะมีสูตรมีเหยื่อ อะไรนะครับ ทำยังไงให้ปลาเข้านะครับเพื่อจะได้ให้ แฟนๆ FC ของทาง Channel Day ได้เห็นนะครับว่าแกมีสูตรอะไรนะครับไปติดตามการทำงานของพี่เขาเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ ผมว่าพี่ตีก็ต้องมีของอะไรแน่ๆนะครับเพราะว่า อย่างว่านะครับ เจ้าพ่อวงการเหยื่อต้องมีอะไรแน่ๆ
นี่ดูดิปลามาแล้วเห็นป่ะผมเรียกเป็นแมวเลยเมียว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 
นี่ครับ
ผมเรียกได้
นะครับ
เมียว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 พ่อมาแล้วลูกโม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  <laughs> นี่ red tail นะครับ
ใช่แล้วเห็นตัวเลยนะครับเนี่ย Red Tail
ถ้า องค์ไม่ดีนี่อย่าเล่นนะครับคนมีของอย่าแกล้ง กูทำได้
<laughs>
red tail ที่ผมเรียกได้อย่างนี้เลยครับ ถ้าเหยื่อจมเนี่ยนี่มาแล้วดูดแล้วดูดแล้วฟับอยู่วิเป็นไงเป็นไง อย่าเล่นนะหนูหนูมันไม่ดี เล่นได้พี่ตีคนเดียวเห็นมันดูดว่าเมื่อกี้
เห็นครับ
ยวบ
โอ้โห
นะครับ
นี่ไม่ต้อง จิกไม่ต้องเจิก
ครับเราปล่อยลอยๆอย่างนี้ครับ นะครับดูนะครับเหยื่อนะครับ เราปล่อยลอยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับมาไม่เจอใช่ไหมลูกอ่ะพอเอาให้เจออ่ะ คือปลาประเภทนี้เป็นปลารับด้วยกลิ่นนะครับกลิ่นรสชาติอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะกินแบบเนี่ยเดี๋ยวมันจะหากลิ่นมันเห็นไหม มันได้กลิ่นมันวิ่งเข้ามาลุมหมดเลยเห็นไหมครับ มันผิดพลาดตรงที่เหยื่อมันเป็น floating ครับถ้าเหยื่อมันเป็น sinking นี่ป่านนี้ ลงแดกลงแดกแล้วครับแต่ผมอยากให้เห็นภาพไง ก็เลยอ่ะให้เห็นกันชัดๆดูนะครับตอนนี้ปลาไม่ไปไหนนะครับมาออยู่นี่โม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 เก่าเอ้ย ถ่ายเลย ปั๊มมาแล้วปั๊มมาแล้ว ไปดูครับ โอ้โหออก smooth เป็นไงน็อกขึ้นน็อก red tail ครับ ไม่เล็กนะครับ โอ้โห นี่ครับ red tail size นี้นี่ โอ้โหออกอย่างเดียวออกอย่างมาฝั่งนี้เลยครับจะเห็นชัดกว่า โอ้น็อกได้เลย น็อกปลาเอาอยู่เลยครับ แล้วออก smooth มากเลยครับ ใจเย็นโอเคครับมา ไม่เล็กนะครับ โอ้โหเป็นไงครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้มีหลักหกอัพ
โอ้โห แบตเตอรี่หมด
ไม่เป็นไรครับ ชาร์จได้ หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท็อปขอครีมหน่อยขอครีมก่อน ผมมีใส่ชาร์จมา ดีว่าเตรียมสำรองมานะเนี่ย นี่เด็กน้ำเลย
นี่นะครับ นี่เจ้าพ่อวงการเหยื่อนะครับพ่อมดวงการเหยื่อดีกว่า
จอปีศาจ
<laughs> ครับ
นี่เลยฝั่งไหนฝั่งนู้นคุณต้องอยู่ฝั่งนู้น ท็อปมาจับท็อปยืนตรงนี้เดี๋ยวให้เขาถ่ายภาพนิ่งท็อปยืนตรงนี้ถือคันไว้เฉยๆจับคันไว้อยู่เงี้ย นี่ครับขอภาพนิ่ง เอาวางพาดมา โอ้โห
พร้อมนะครับ
หนึ่ง
1 2 เปิดคลิปยังไม่มีนะครับ ผมทำคันรุ่นนี้ระเบิดไป2คันนะ
อย่ากระแทกพี่ต้อง
เดี๋ยวรอมันจะมีเขาให้ประคบเย็นก่อนพี่ผมเรียนรู้วิธี
ไปลงธรรมดา
จบแล้วพี่ถ้านานผมไปเก็บของก่อนนะแล้วพี่โทรบอกผมด้วย
อุ้ยตัวนี้หลักสิบทะลุ ใหญ่กว่าครับใหญ่เหมือนเดิม
เดี๋ยวขอจังหวะนี้หน่อย
เห็นแล้วครับ นอนครับตัวนี้นี่ไม่อยากอุ้มปลาเขาเลยใหญ่มากเลยให้ปลาเขาจับ ผ่านแน่นอนครับ โอ้ยพันหลายเส้นเลยว่ะ นี้เหรอ
พี่โอ๊ต
ท็อปมาแก้นี่ก่อนเร็ว
ท็อปมา
มาถ่ายฝั่งนี้ ถ่ายได้ ตอนใต้ได้เลย เรื่องเปลี่ยน คอเนี่ยไม่
เดี๋ยวผม
จะหมดแรงแล้ว เดี๋ยวนะ ลอกแอคเกียร์
ผมขออุปโลกเป็นปลาผมได้ไหมอ่ะ
ได้
เอาเลยพี่
พี่ยุ่งโยนลงน้ำเหรอ
ลงได้
ลงเลย
จะฝากติดตามด้วยนะพี่นะ
อ้าว นั่งเลยนั่งกลางเลยนั่งกลางล็อกปาก นั่งกลางแล้วล็อกปาก
เมื่อกี้ใส่ตัวนี้ด้วยจริงๆ
แอนนั่งยองๆเลย
ใส่หมด
แอนนั่งแอนนั่ง
นั่งตรง เป็นไงครับพี่ยูไม่เป็นไรครับ
หางขึ้นหน่อย
นี่เหยื่อเรา
ยกหางขึ้นหน่อย
จี๊ดเลยครับ
เร็วๆที่
ใส
ไอ้ตีกับแทนมองมานี่
เป็นไงบ้างครับเคยอ่านปลา
เออสวย
โอ้พี่ยูใสลอยเลย
สวยงาม
สำหรับวันนี้Earth Day คงต้องลาไปก่อนกับบรรยากาศของบึงปลาบึก
พี่เอิร์ธนี่เคยอัดเป็นบุกยัง
ปึกนะครับเคยอัดเมื่อสมัยตอนอยู่เกรด4ครับ <laughs> ครับ
เจอปลาบึกระดับไฮคลาสเอ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผม พี่ยุ่ง แล้วก็เห็นลิบๆนะครับพี่ตี๋จุบุคงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรผมจะลงไว้ให้นะครับ แต่จริงๆหาเคล็ดลับกับผมไม่ได้หรอกเพราะว่าสูตรเหยื่อผมทุกคนก็รู้ครับเหยื่อผมคือสูตรที่ประหยัดที่สุดในโลกนะครับ สูตรขอครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ